สวัสดีผู้ชมนะครับ ตอนนี้เข้าสู่รายการช็อตเกมแบทเทิลนะ อยู่กับโอมี่ชแนลนะครับ ตอนนี้เราได้อยู่ในเกม นักรบไฟเตอร์นะฮะ ไปกันเลย let's go ใส่ ให้พิมพ์ชื่อนะ แต่งชื่ออะไรแบบมั่วมั่วก็ได้นะ มั่วแม่งเลย go ให้เลือกตัวให้เลือกตัวเลือกตัว อะไรวะตัวไหนเอ่ย เออ นี่แหละ ไหนวะ ไม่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 เอาไม่เอา เออ นี่แหละ
Allow me to demonstrate the skill of Shaolin.
มาเลย มาเลย โยโย ชูโย ซัดแหลกกับพ่อมึงเหรอ โย ไอเชี่ย อ้าว ชิบหาย ซัดหน้าจอดับ โอ้ย โอ้โห มึง โอ้โห เออ ซัด
Shaolin finger jab.
นี่ซอก นี่มึง แหลกแหลกแหลก
Shaolin finger jab.
มึงแหลกจังวะ เอาซัด ตัวผมสีเขียวนะฮะ เฮ้ยโอ้ย ฮ่าฮ่า ใช้วุธก่อนใช้วุธ โอเคชนะแล้วนะฮะ Next finish
You are blessed. You
นะไปก็สู้ โอ้ยสัตว์กูล้มอุ้ย เฮ้ย ไป ซ้ำ สองนี้มึงเป็นเนี้ยเจอกูเฮ้ยยอ สัตว์ สตาร์ทสตาร์ทโอ้โหเฮ้ยยอ เย่ชนะ ตัวผมตัวสีเขียวนะครับ เจ๋งเจ๋งเลย
<laughs>
นินจา
You have seen the skill of a true ninja.
โอ้ โอ้โหโอ้โห มึง เปลี่ยนไม่ได้ครับเปลี่ยนไม่ได้ครับ ฮึบ โอ้ยโอ้ย สอง ไอ้ โอ้ย ไอ้ ไอ้ เป็นไงเป็นไง โอ้ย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  เอ้ยนี่ เย่ชนะนะครับ ต่อไปเลย next finish
I enjoy good.
ไฟฟ้าโอ้ยโอ้โหเก่งเก่งเก่งเนี่ยใช้ไฟฟ้าดูดเราได้ นะครับ ตอนนี้เรากระโดดเลยฮึบเยอะ ชิบหาย โอ้โห อี เอา เออ โอ้ยโอ้ย เอาเลยเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้ไม่ได้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
เปลี่ยนร่าง
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ไม่เปลี่ยนร่าง
อ๋อมันเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเลย เจอกูโอ้สัตว์ ไปสตันเลย นี่ เฮ้ย สัตว์เดี๋ยว เย่ชนะครับไปต่อไปต่อไปเลย
I call this one my shrimp fist. I developed it especially to beat idiots.
โอ้พูดมาก เอาละ แค่นี้แหละ อะไรอะไรโว้โว้อะไร โว้โว้อะไรโอ้โอ้โอ้เตะโอ้ สู้เฮ้ยยุบยุบอีมึง น็อกไปพื้นเลยมึงโอ้ยโอ้โหลอยโอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้โหโหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ท่าในเจ๋งมาก เออท่ากูก็เจ๋ง เออ เฮ้ย โอ้ยสู้ไม่ได้นะครับ โอ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตีลังกาถอยหลังฮึบ ชิบหายนะครับผู้ชมฮะ ได้ได้อยากเจออยากเจอ เดี๋ยวมึงเจอแน่ เฮ้ยเอา เออ เย้ you with a next finish นะฮะชนะ
Once you have deceived me, your death will
มา โอ้ยโอ้ย มาเลยมันก็แทงกูเลยนะ ได้มึงเจอเนี่ยโอ้ยสัตว์ใช้ทำไม่ตายไงเนี่ย โอ้โหเตะกู โอ้โห ได้ มึงเจอแน่ มา โอ้ย โอ้โหเก่ง เจอแน่ โอ้โห เฮ้ย นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย โอ้โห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  โอ้ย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 ขอพี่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 ครับพี่โอ้ยพี่นี่กาก เฮ้ยโอ้โอ้ยสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เออ โอ้
Once you have deceived me, your death will come.
ไม่ไม่ไม่ นี่ แก้ตัวแก้ตัว แก้ตัวครับแก้ตัวครับ ไม่ครับ ไม่พอใจนะ โอ้เก่งเก่งเก่งโอ้ โอ้ โอ้โหลอยฟ้าเลยโอ้โหตัวเจ๋งนะเนี่ย นายเจ๋งนายเจ๋ง นี่ นี่โอ้ย โอ้โหลอยลอยลอย โอ้ยโอ้ย เอออ๋อสู้ไม่ได้ มึงเจอแน่ นี่ ตายสัตว์ โอ้โหมึงเหมือนกันเหรอ โอ้โอ้ โอ้เออ ไม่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 พอ
Once you have
สัตว์ เพื่อนกูเหรอ เตะขา กัน โอ้โห อย่า
จะกบคนเดียว
อย่ายุ่งครับอย่ายุ่ง กัน กาก เฮ้ย โอ้โอ้ย โอ้โหโอ้ เฮ้ยยุ่งแน่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้นครับผู้ชมฮะขึ้นนะฮะ เฮ้ย
I figured you'd be a man of substance.
อะไรครับซอบเซิบอะไรครับ
Huh. But I see you're merely a...
เฮ้ย เลย โอ้พัง เรียกพ่อเหรอ โอ้โห easy แล้วเนี่ย ตอนนี้ระดับ hardcore นะฮะ โอ้โหเก่งเก่งเก่ง ยออ่ะเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โหนอกกับพื้นเลยครับ รู้แน่นี่น่ามีแต่เลือดว่ะ
I figured you'd be a man.
โอ้โหสู้ไม่ได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ยโห เชี่ย โอ้ยสัตว์ เจ๋งเจ๋ง เตะ ฮะฮะ
I figured you'd be a man.
เดี๋ยวมึงเจอ หืม เจ๋งโอ้โห เกมนี้สำหรับแบบ ไอ้สัก9บวกขึ้นไปนะ หรือเปล่าวะถุย เล่นทุกวัยอะ เกมนี้ เยอะเยอะโอ้โอ้โอ้ย ฮึบโอ้ยโอ้ย ลอยขึ้นฟ้าเลยครับ โอ้ โอ้โห อื้อพ่อไง พ่อเป็นอื้อ โอ้ย แรงแรงโอ้โห โอ้โห พี่ใช้อาวุธก็ไม่ได้เขาไม่ใช้อาวุธนะฮะ
I figured you'd be a
ซัด อะไรมึง โอ้ย โอ้โห ไปใช้ต้องตีไหมต้องตีไหม โอ้ เขา คิกนะ โห นี่ภาพสโลว์ให้ภาพสโลว์ฮึบ นี่ โอ้โห โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่พอแล้วพี่ เอาเลย รอท่าไปตายเต็มมัน ตอนนี้แหละ เอาเลย เฮ้ย ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันคราวหน้านะฮะ บ๊ายบายเซเลนยู